สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้โบอยู่ตรงแปลงผักของโบนะคะ โบปลูกถั่วพลูไว้นะคะ นานแล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นลูกนะคะ เป็นลูกดกแล้วโบปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมลูกเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้โบก็จะมาเก็บถั่วพูนะคะ ไปไว้ทำกับข้าวกัน บางลูกก็แก่แล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ มันก็ยังจะมีรุ่นที่ยังเล็กอยู่นะคะ โบก็ยังจะไม่เก็บ มันก็จะเป็นรุ่นๆไปค่ะ ไอ้พวกนี้คือแก่แล้ว แก่แล้วโบก็ไม่ได้มาดูไปช่วงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็กำลังเป็นดอกอีก ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกเป็นแบบนี้ กำลังเตรียมจะออกดอกอีกเยอะเลยนะคะ นี่ปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ โบก็มีเสาไว้ให้เขาพัน ลูกนี้ก็ปล่อยให้โตอีกหน่อย ข้างล่างนี่เขาก็มีนะคะเนี่ย เวลาเก็บเราต้อง รื้อดูดีๆนะคะนี่ ขนาดอยู่ตรงดินยังมีเลยค่ะ เขาเลื้อยไปเรื่อยเลยนะคะ เราต้องคอยจับพันกับเสา พันกับหลักนะคะ วันนี้โบก็ได้ประมาณนี้นะคะ พอยำจานหนึ่งเลยค่ะ จานใหญ่เลยซื้อ ถ้าไปซื้อเขาก็ ประมาณยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เราปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย โบจะให้ดูขนาดฝักนะคะ นี่ อันนี้คือฝักที่กำลังกินได้นะคะ ส่วนมันจะมีฝักที่แก่ที่โบเก็บมาอยู่ อันนี้คือฝักที่เขา ใกล้จะแก่แล้วนะคะ เริ่มเป็นเม็ดข้างในแล้ว มันก็จะแข็งนะคะ เราก็จะไม่ค่อยนิยมกิน แล้วก็จะกินพวกฝักอ่อนๆนะคะ ฝักอ่อนๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกำลังกินค่ะ เห็นไหม โอเค ช่วงนี้โบก็ยุ่งนะคะ ไม่ค่อยได้ปลูกผักอะไรก็ปลูกอันนี้ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มีพริกหน่อยนึงนะคะ พริกก็กำลังเป็นเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูพริกนะคะ โอเค มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกของโบเห็นไหม กำลังเป็นเต็มต้นเลยนะคะ นี่คือปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ ก็มีรดน้ำบ้างนะคะ ปลูกแบบปลอดสารพิษ กินโบชอบกินกับพวกไส้กรอกอีสานนะคะ อร่อยมากเลยพริกแบบนี้นะคะ ก็มีเพี้ยมีอะไรขึ้นบ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาเก็บถั่วพูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ